ไฟถนนสว่างจ้า แสงสะท้อนจากกระจกรถหรูบาดตา เสียงแตรรถประสานกับเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น กลิ่นน้ำหอมราคาแพงปะปนกับกลิ่นควันรถ เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดกับกระโปรงที่ขาดชาย มือข้างหนึ่งกำถุงผ้าขาดขาดที่มีเพียงขนมปังแห้ง2 ชิ้น ฝูงชนหยุดเดิน เมื่อเธอก้าวเข้าไปตรงหน้าชายหนุ่ม เขาเป็นซีอีโอชื่อดัง สูทสีดำสนิทของเขาไร้รอยยับแม้แต่นิดเดียว ดวงตาของเขาคมเหมือนใบมีด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาโดยไม่ขออนุญาต แต่เธอ ไม่แม้แต่จะพูด ริมฝีปากแห้งแตกของเธอ แต่ลงบนริมฝีปากเย็นเฉียบของเขา เสียงหายใจของเขาขาดห้วง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่ววินาทีเดียว ฝูงชนส่งเสียงอุทาน แฟลชจากโทรศัพท์มือถือสว่างวาบ เธอยังไม่ถอย เขาเองก็ยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง วินาทีนั้น เขารู้สึกได้ถึงความร้อนวาบขึ้นมาจากหน้าท้อง ความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนไฟกำลังลามผ่านเส้นประสาทของเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนเขาได้ยินมันชัดเจน เหมือนมันจะระเบิดออกจากอก เขาไม่เคยโดนสัมผัสแบบนี้มาก่อน ไม่เคยให้ใครใกล้ชิดขนาดนี้ เธอผละออกช้าๆ ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเธอจ้องเขาแน่นิ่ง ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำอธิบาย เพียงแค่รอยยิ้มบางๆ ที่เต็มไปด้วยบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ ขาของเขาอ่อนแรง เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง กลิ่นหญ้าแห้งจากตัวเธอลอยเข้าจมูก มันต่างจากกลิ่นหอมประดิษฐ์ที่เขาคุ้นเคย เขายกมือขึ้นแตะริมฝีปากตัวเอง ยังรู้สึกถึงสัมผัสนั้น เหมือนมันฝังอยู่ในผิว เหมือนมันกำลังแผดเผาจากด้านใน ฝูงชนเริ่มซุบซิบ ผู้ช่วยของเขาวิ่งเข้ามาด้วยใบหน้าตื่นตระหนก แต่เขาไม่รับรู้ ดวงตาของเขายังคงจ้องเธอไม่กระพริบ เธอก้าวถอยหลัง หันหลังกลับ เดินฝ่าฝูงชนออกไปอย่างเงียบงัน เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นฟังชัดในหัวเขา เหมือนเสียงนั้นจะติดอยู่ในโสตประสาทของเขาไปตลอดชีวิต เขาพยายามจะเรียกเธอ แต่เสียงในลำคอไม่ยอมเปล่งออกมา ลมหายใจของเขาหนักขึ้น ราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นของเหลวข้นเหนียว เขาไม่เคยรู้สึกว่าอ่อนแอขนาดนี้ แม้ในห้องประชุมที่เดิมพันด้วยพันล้าน แต่ตอนนี้ เขาสั่น ผู้คนรอบข้างเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย เสียงชัตเตอร์ดังรัว เขาไม่สนใจ สายตาเขายังจับจ้องแผ่นหลังของเธอ เธอเดินไปไกลขึ้นทุกที แต่กลิ่นของเธอยังไม่จาง เขาก้าวเท้าออกมา อย่างช้าๆและไม่มั่นคง รองเท้าหนังของเขากระแทกพื้นหินอ่อน เกิดเสียงที่แตกต่างจากทุกย่างก้าวก่อนหน้านี้ หัวใจเขาเต้นดังขึ้น ดังกว่าความคิดดังกว่าเสียงคน เขาไม่เข้าใจว่าทำไม แต่เขาต้องตามเธอไป แม้จะมีคนจับแขนเขาไว้ แม้ผู้ช่วยจะพูดอะไรบางอย่างด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก เขาสะบัดออก เหมือนแรงบางอย่างดึงเขาให้เดินตาม เธอเลี้ยวเข้าไปในตรอกแคบๆ ที่มีแสงไฟกระพริบจากป้ายโฆษณาเก่า เขาเร่งฝีเท้า ลมหายใจกลายเป็นไอร้อน ในตรอกนั้นมีกลิ่นเน่าเบาๆ กลิ่นอาหารบูดและกลิ่นผ้าชื้น เขาไม่สนใจ เขาก้าวเข้าไป ไม่มีเธอ เพียงแมวตัวหนึ่งกระโจนหนีเมื่อเห็นเขา เสียงรองเท้าของเขาหยุดลง เงียบสนิท หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นอีก เหงื่อซึมตามไรผม เขาหันซ้าย หันขวา ในเงามืดตรงผนังตึก เขาเห็นเธอยืนอยู่ ใบหน้าของเธอเงียบสงบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่เย็นเยียบจนเขาชะงัก ไม่มีรอยยิ้มแล้ว ไม่มีความอ่อนหวาน เธอก้าวออกจากเงามืด และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ตอนนี้นายรู้สึกแล้วใช่ไหม เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงของเด็กสาว มันฟังเหมือนเสียงที่ซ้อนกันหลายเสียง สูงต่ำแหบพร่า เหมือนคนพูดมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่โลกนี้ เขาอยากถอยหลัง แต่ขาเขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น แสงจากป้ายโฆษณากระพริบถี่ขึ้น จนเหมือนหัวใจของเขากำลังจะระเบิดตามจังหวะไฟนั้น เสียงในอกเขาดังจนกลบเสียงรอบข้าง เขารู้สึกเหมือนถูกกดทับ เหมือนมีบางสิ่งคลานอยู่ใต้ผิวหนัง เธอก้าวเข้ามาใกล้อีก สายตาไม่กระพริบ ริมฝีปากขยับช้าๆ มันเริ่มแล้ว เสียงนั้นกระซิบ แต่สะท้อนในหัวเขาดังลั่น เขากำลังสั่น แต่ไม่ใช่จากความกลัว มันเป็นความรู้สึกที่แปลกกว่า เหมือนความจริงกำลังแหลกสลาย เหมือนร่างกายเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป มือของเธอยื่นออกมา นิ้วเย็นเฉียบแตะกลางอกเขา วินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างไหลเข้ามา บางอย่างที่ร้อนจัด บางอย่างที่มีชีวิต ดวงตาเขาเบิกกว้าง มองเห็นภาพซ้อนกันหลายชั้น ฝูงชนในถนนที่เขาเพิ่งจากมา เปลี่ยนเป็นภาพพร่ามัวเหมือนภาพฝัน เสียงในหัวเริ่มพูดซ้อนกันหลายภาษา ไม่มีคำใดเข้าใจได้ แต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงบีบที่ไม่อาจต้าน เขากำลังสูญเสียตัวเอง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นดิน กลิ่นเลือด กลิ่นความทรงจำของใครก็ไม่รู้ เธอยังจ้องเขา ใบหน้าสงบจนผิดธรรมชาติ ตอนนี้นายเป็นของฉันแล้ว เสียงนั้นแหบต่ำ แทรกเข้ามาในทุกหลอดเลือด เขาอยากตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา ริมฝีปากเขาเริ่มขยับเอง เหมือนมีคนอื่นกำลังใช้ร่างเขาพูด เขามองเธอ แต่รู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เธออยู่ลึกลงไปในตัวเขา เหมือนกำลังสิงสู่ แสงไฟในตรอกดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว และในความมืดนั้น เขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมสูง ของใครบางคน หรือบางอย่าง ที่เขาเพิ่งปลุกขึ้นมาเอง เสียงหัวเราะยังคงก้อง ดังก้องอยู่ในกะโหลก ไม่ใช่จากภายนอก แต่มาจากข้างใน ราวกับมันอยู่ใต้ผิวหนัง ใต้ลิ้น อยู่ในเลือดที่ไหลเวียน เขาทรุดลงกับพื้น ฝ่ามือแตะพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบ แต่รู้สึกเหมือนแตะลงบนผิวของสิ่งมีชีวิต พื้นหายใจ เต้นตามจังหวะหัวใจของบางอย่างที่เขาไม่อาจเห็น เขาเงยหน้าช้าๆ เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่ดวงตาเปลี่ยนไป ตาดำขยายกว้าง ไม่มีแววของมนุษย์หลงเหลือ จากมุมปากของเธอ ของเหลวสีดำไหลซึมออกมา ช้าหนักเหมือนยางมะตอยร้อน กลิ่นเหม็นไม่ลอยขึ้น เหมือนเส้นผมถูกไฟลน เหมือนวิญญาณกำลังถูกเผา เขาอยากหนี แต่ร่างกายเขาไม่ฟังอีกต่อไป มือเขาเริ่มสั่น แล้วหยุด แล้วสั่นอีก นิ้วของเขาบิดผิดรูป เหมือนถูกบังคับจากแรงที่ไม่ใช่ของเขา เจ็บใช่ไหม เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง นุ่มนวลเหมือนเมื่อตอนจูบแรก แต่ตอนนี้เสียงนั้นเหมือนกำลังเยาะเย้ย นี่แค่จุดเริ่มต้น เธอก้าวมาใกล้ ย่ำผ่านเงามืด ที่ดูเหมือนจะตามติดร่างเธอเหมือนผ้าคลุม เขาพยายามขยับ แต่ทุกกล้ามเนื้อเหมือนถูกเย็บเข้ากับความกลัว ความเย็นแล่นขึ้นตามแนวกระดูกสันหลัง ช้าหนัก เหมือนน้ำแข็งที่กำลังแทรกเข้าสู่ไขกระดูก และเธอก็ย่อตัวลง กระซิบข้างหูเขา นายเปิดประตูให้ฉันเอง เสียงนั้นคือความจริง คือคำตัดสิน คือคำสาป ทันใดนั้น สายตาเขาก็มืดลง แต่เขายังคงได้ยินเสียงหัวใจของบางสิ่ง ที่เต้นอยู่ข้างใน แทนของเขาเอง ความมืดที่เข้าปกคลุม ไม่ใช่เพียงแค่ในสายตา แต่มันแทรกซึมเข้าสู่จิตใจ เหมือนน้ำมันหนืดที่ค่อยๆกลืนแสงสุดท้าย เขาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับกลืนหายเข้าไปในลำคอ กลายเป็นเสียงครางต่ำ เหมือนสัตว์บาดเจ็บที่กำลังกลายพันธุ์ เธอลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เงารอบตัวเธอสั่นไหว เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจพร้อมกันกับเธอ ถนนด้านนอกเงียบลงอย่างน่าประหลาด ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา ที่เริ่มเปลี่ยนจังหวะ มันไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว มันเร็วเกินไป หนักเกินไป เหมือนเครื่องจักรที่ถูกเร่งเกินขีดจำกัด ดวงตาเขาลืมขึ้นอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่โลกเดิม สีทุกอย่างเปลี่ยนไป เข้มขึ้นดิบขึ้น ทุกเงามืดดูจะเคลื่อนไหวช้าๆ เขาเห็นเส้นแสง ที่วิ่งผ่านผนัง ผ่านพื้น เหมือนเส้นเลือดของสถานที่นี้ แล้วเขาก็เห็นเธอชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่มนุษย์ ร่างของเธอขยาย เส้นผมเปลี่ยนเป็นเงาดำที่ลอยอยู่ในอากาศ เหมือนหนวดของสัตว์ใต้ทะเล แต่เต็มไปด้วยดวงตาเล็กๆที่กระพริบพร้อมกัน หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง แล้วหยุดครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาเต้น ด้วยเสียงใหม่ เหมือนเสียงของหัวใจสองดวง ที่เต้นพร้อมกันในร่างเดียว ตอนนี้ เธอกระซิบอีกครั้ง พร้อมยื่นมือมาแตะแก้มเขาเบาๆ เราคือหนึ่งเดียวกันแล้ว สัมผัสของเธอ เหมือนเปลวไฟที่ลามผ่านผิวหนัง แต่แทนที่จะไหม้ มันเปิด เหมือนผิวหนังถูกเปิดออกจากด้านใน เผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกมนุษย์ เขาเห็นตัวเองในดวงตาของเธอ แต่ไม่ใช่เขาอีกต่อไป สิ่งนั้น ยิ้มตอบเขาจากข้างในดวงตาเธอ สิ่งที่อยู่ในดวงตาเธอ ยิ้มกว้างจนไม่ควรจะเป็นไปได้ ริมฝีปากมันฉีกยาวเกินขอบหน้า ฟันเรียงซ้อนกันหลายชั้น เหมือนของสัตว์นักล่าในฝันร้าย เขาไม่อยากมอง แต่ละสายตาไม่ได้ เหมือนดวงตาของมันดูดกลืนสติทั้งหมด หัวเขาเริ่มปวด ปวดจนตาพร่ามัว แต่ความคิดกลับคมชัดเกินไป เขาเห็นภาพที่ไม่เคยเห็น เมืองที่ถูกเผา คนที่วิ่งหนี เลือดที่ไหลเป็นแม่น้ำใต้ดิน เสียงกรีดร้องดังขึ้นในหัว เป็นเสียงของเขาเอง แต่ไม่ใช่จากปากเขา มันมาจากข้างใน สิ่งนั้นกำลังพูดด้วยเสียงเขา กำลังหัวเราะด้วยเสียงเขา เขายื่นมือออกไป หวังจะผลักเธอออก แต่กลับแตะลงบนบางสิ่ง ที่อ่อนนุ่ม อุ่น เหมือนหัวใจที่ยังเต้นอยู่ มือเขาเปื้อนเลือด เลือดที่ไม่รู้มาจากไหน หรือจากใคร เขามองลง ใต้ฝ่ามือเขาคือเงารูปร่างมนุษย์ นอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง ไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ มีเพียงเลือดที่ไหลจากอก และหน้าของเขาเอง ที่สะท้อนอยู่ในตาของผู้ตาย เขาก้าวถอย แต่ชนเข้ากับผนังเย็นเฉียบ ผนังที่เต้นตุบๆตามจังหวะหัวใจที่ไม่ใช่ของเขา เธออยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจเธอในรูหู แต่ตอนนี้ เธอไม่มีใบหน้าอีกต่อไป เพียงแค่เงา ที่เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา บางครั้งเหมือนหญิงสาว บางครั้งเหมือนเด็ก บางครั้งเหมือนเขาเอง เจ้าของร่างเก่าไม่ต้องการมันแล้ว เสียงนั้นพูดออกมา พร้อมรอยยิ้มที่ค่อยๆปรากฏกลางความว่างเปล่า เขาอยากหลับตา แต่เปลือกตาก็ไม่ยอมปิด เขากำลังตื่น มากกว่าที่เคยตื่นในชีวิต และเขารู้แล้วว่า สิ่งที่เธอให้เขา ไม่ใช่แค่จูบ แต่มันคือประตู ที่เปิดเพียงครั้งเดียว และไม่มีวันปิดอีกต่อไป เสียงในหัวเขาเงียบลง เหมือนพายุที่สงบในวินาทีสุดท้ายก่อนการล่มสลาย ร่างของเขายืนนิ่ง กลางตรอกที่เงียบสงัด ไม่มีผู้คน ไม่มีเสียงรถ มีเพียงแสงไฟสลัวจากป้ายโฆษณา ที่กระพริบครั้งสุดท้าย ก่อนจะดับไป เขามองมือของตัวเอง ไม่สั่นแล้ว ไม่เย็น แต่มันไม่ใช่มือของเขาอีกต่อไป ภายในอก หัวใจยังเต้น แต่เต้นในจังหวะของใครอีกคน หรืออีกสิ่ง เขาไม่รู้ว่าเป็นใครอีกแล้ว ชื่อของเขา ความทรงจำของเขา ทั้งหมดจมหายไปกับเสียงจูบนั้น เขาหันกลับ เดินออกจากตรอก ฝีเท้าแน่วแน่ ช้าหนัก แสงไฟถนนสว่างขึ้นทีละดวง เปิดทางให้เขาเดิน ผู้คนบนถนนหันมามอง แต่ไม่มีใครจำเขาได้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นใคร เขาเดินผ่านพวกเขา เหมือนเงาที่ไม่มีตัวตน ในแววตาเขามีบางอย่างใหม่ ลึกมืดและนิ่ง ซีอีโอผู้ทรงอำนาจ ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงร่างหนึ่ง ที่บรรจุด้วยบางสิ่ง ที่ตื่นขึ้นมาในจูบนั้น และมันกำลังมองหา คนต่อไป ประตูบานต่อไป เพื่อเปิดอีกครั้ง ในที่ที่ไม่มีใครระวัง และมันจะเริ่มอีกครั้ง เงียบ ช้า แนบเนียน เหมือนจูบหนึ่งเดียว ที่ไม่มีวันลืม